สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ด้วยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเป็นคันนี้ MITSUBISHI MIRAGE ปี สองพันสิบเก้า เป็นโมเดลปี สิบเก้า นะจดทะเบียนปี ยี่สิบ นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอส ตัวนี้เป็น Limited รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ แล้วก็ฝาครอบเบรกนะลูกค้า
ภายในจะเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะ
เป็นลายคาร์บอนนะคะ
เป็นคาร์บอนนะคะ ในส่วนนี้ อ่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วย แล้วก็ที่สำคัญคันนี้ไมล์วิ่งมาอยู่ สองหมื่น นะคะ สองหมื่นแปดพัน กิโล ไมล์แท้ไมล์จริงนะคะ ซื้อรถจากร้านเรา อ่า ส่วนของหน้าจอวิทยุ ด้านนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนเนาะ
ใช่ค่ะมีกล้องมองหลังด้วย
หน้าจอ ทัชสกรีนพร้อมกล้องมองหลังนะ เกียร์AUTOนะคะ อ่า ในส่วนของเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังแล้วก็
บุผ้า
บุผ้า เบาะหนังเป็นลายนี้เลยนะ สวยงามมาก
ลายตัวท็อป
ตัวท็อป โอเค อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะ กว้างขวางนะคะ ไม่แคบเลยนะ คันนี้นะ อ่า ภายในสวยนะคะ เบาะก็ยังดีอยู่เลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูล้อแม็กกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากเข้ามาดูรถเนาะของเราอยู่ที่รัตนาธิเบศร์นะคะ เส้นรัตนาธิเบศร์งามวงวานแครายก็คืออยู่ ติด เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงด้วย สถานีบางกระสอ ทางออกที่หนึ่งนะคะ อยู่จังหวัดนนทบุรีนะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจก็คือ โทรหาเบอร์โทรเราที่เบอร์โทรหน้าเพจ หรือว่าจะส่งเป็นข้อความ inbox หาเราก็ได้เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย อ่าเบาะพับได้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ ฝากระโปรงด้านหลัง อ่าแบบนี้เลย เบาะพับได้นะ แบบนี้เลยนะ เก็บของได้เยอะ จุของได้เยอะนะคะ มีช่องเก็บของซ่อนไว้อีกเนาะ โอ้โห มีหลายช่องมาก
หลายชั้น
หลายชั้นมาก แล้วก็อุปกรณ์ครบนะ คันนี้กุญแจมีสองดอกนะคะ มีให้สองชุดนะคะ อ่า สวยมากๆ เบาะพับได้นะ จุของได้เยอะ โอเค มีกล้องมองหลังนะคะ คันนี้มีกล้องมองหลังไป เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน อ่า ตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะ ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ
อ่า ตัวนี้นะคะ MITSUBISHI MIRAGE หนึ่งจุดสอง นะ เครื่อง พันสองร้อย ซีซี จี แอล เอส ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลยนะคะ Mitsubishi เครื่องเขาจะออกแนวซิ่งๆนิดหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นรถประหยัดน้ำมันนะลูกค้า
หนึ่งจุดสองประหยั่ดน้ำมัน
ใช
อีโคคาร์ แต่ออปชั่นเขาจัดเต็มนะคะ แต่งมาแล้วครบเลย
อ่า
ล้อแม็กด้วยลูกค้าได้แบบนี้ไปเลยนะ แล้วก็ราคาพิเศษอยู่ที่
สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ MITSUBISHI MIRAGE ปี สองพันยี่สิบ นะ คันนี้
โอเค ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะ มีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดนะ ออกรถศูนย์บาทนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็คือจัดไฟแนนซ์นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สำหรับวันนี้นะ ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ